ว้าวเอาหน้าแถวนี้สัญญาณก็ไม่มีมือถือก็ค้างก็ตกโลไปแล้วเมื่อกี้ทีหนึ่ง
โทนี่มีคนล้อมเราไว้
ไหนว่าอะไรนะเกิดอะไรขึ้น
โดด
เดี๋ยวนายจะทำอะไร
お前はもう死んでいる。何？
หุบปาก ทุกคนหน้ากาก
รับทราบ โอเคสถานการณ์ตอนนี้กูคงไม่รอด ซะที่ไหนกันล่ะมาเลยหน้ากาก
รับทราบ
เอาเฮียอะ
กูไปแล้ว <laughs> หยุดอยู่ตรงนั้นนั่นแหละเฮ้อ
ช่วยด้วยไอ้ตัวนี้กำลังจะกินผม
โอ้ไม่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 อ่ะ มันอยู่ไหนแล้ว
เฮ้ย ทำไมมันไม่ตาย
ลายต่อไป ฟื้นแล้วเหรอ ก็อยากอยู่คุยด้วยหรอกนะแต่ดันไม่มีเวลา
แกมันตัวบ้าอะไร
กูเป็นตัวอะไรก็ได้ก็ไม่ได้ขอตังค์ใครเว้ย นี่ยังน่อม เฮ้ยใครยิงวะ
ความตายกำลังมาแล้วกู
เอ้ยกูจะอ้วก